ซื้อหรือไม่วันนี้เสนอตอน The Balm Voyage นั่นเองนะคะแพ็กเกจเป็นแบบนี้ทำด้วยกระดาษดังนั้นใครจะพกไปเล่นสงกรานต์หมดสิทธิ์นะคะมีในส่วนของ lip cheek แล้วก็ blush on แล้วก็ไฮไลท์ shading อายแชโดว์ครบนะคะเริ่มจากใช้เป็น blush on แบบครีมก่อนมีสีส้มสีชมพูโอเคออกมาเป็นแบบนี้นะคะอ่ะต่อมาค่ะก็จะเป็นการ shading นะคะลองดู อันนี้ bronzer อันนี้จะคล้ายๆกับบาฮามาแต่ว่าจะเข้มกว่าเหมาะสำหรับสาวผิวเข้มนั่นเอง ซึ่งแยเองก็ชอบอ่ะต่อมาค่ะก็คือใต้โหนกคิ้วแยก็จะใช้ สอง สีนี้เป็นสีอายแชโดว์กับสีไฮไลท์นั่นเองจ้ะ หลังจากนั้นแต่งตากันบ้างนะคะ เปลือกตาแยใช้ สอง สีนี้ผสมกัน ตึงๆ เป็นยังไง ก็แบบสีไม่ค่อยติดจะเป็น shimmer glitter ซะมากกว่า เป็นแบบแนวแนว shimmer มากกว่านะคะอ่ะแล้วก็เลยมาที่สีน้ำตาลนิดนึง เพื่อให้ตาของแยดูไม่บวมปูดจนเกินไปนั่นเอง ก็ได้หน้าตาแบบนี้เบ้าเบอร์ไม่ต้องคัด ทีนี้ใต้ตาก็ใช้ สอง สีนี้เหมือนเดิม นี่สองสีนี้ แต่ว่าก่อนอื่นต้องลง primer ก่อน ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ อันนี้พูดกันตรงๆนะคะอ่ะเห็นปะก็ทำ dolly eye ขึ้นมาทีนี้เราก็ทำให้ dolly eye ชัดขึ้นไปอีกโดยการทำใต้ตาตรงนี้ให้เป็นสีดำแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำถุงใต้ตากันด้วยสีน้ำตาลเป็นอันดับต่อไปนั่นเองนะคะซึ่งสีดำของเขาก็ถือว่าใช้ได้เลย จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมว่าอ่ะพอสีน้ำตาลหลอกๆ นิดๆแย่แล้วเนี่ยก็จะแบบเห็นถุงใต้ตาที่ชัดขึ้น ดูเป็น dolly eye หน้าของเราก็จะดูเด็กลง ตาก็จะพุ่งขึ้นนะฮะสุดท้ายค่ะแล้วก็ลง blush on กันนะคะสีส้มกับสีชมพูนี้ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่เลย สรุปแล้วว่าในอันนี้ใน palette นี้นะคะ ไม่ใช้แค่ สอง สีคือสีทาตาที่เป็นสีเขียวกับสีออกเทาๆนั่นเองนะคะ คุ้มค่าควรซื้อจับจองเป็นเจ้าของเดี๋ยวนี้เลยค่ะ แต่ต้องบอกว่าเคาน์เตอร์เมืองไทยไม่มีเสียใจด้วยนะคะ ต้องซื้อตามร้านออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนี่วนปลายจมูกเสร็จเรียบร้อยครบ โอ้โห ดีงาม มาดูลิปสติกกันบ้าง ลิปสติกก็แบบ อืม ใช้ได้เป็นสีสุภาพไม่เหมาะกับแย้ เพราะว่าแย้ไม่สุภาพนะคะ เป็นคนหยาบคายทุยนี่สีชมพูสีชมพูสีส้มคือออกมาคือดีอะแปลว่าถ้าคนใครใช้ก็ชอบติดใจ